กองกำลังชาติพันธุ์พร้อมแนวร่วมโจมตีฐานทัพ 148 ถูกยิงเสียชีวิตกว่า 20 คน และการจับกุมไม่ต่ำกว่า 5 ราย นอกจากนี้ยังซุ่มโจมตีด่านประจำทัพของทหารพม่าเมืองมะกวย สังหารจำนวน 5 ราย แรงกดดันถล่มหลายด้าน ทหารมินอ่องหล่ายกว่า100คนยกธงขาว กองทัพทหารพม่าหนุนเสริมผ่านทางอากาศโจมตีในเมือง Tabayin เศรษฐกิจถดถอยทรุดอย่างหนักหลังขาดแคลนน้ำมัน ภาพวิดีโอต่อแถวรอเติมน้ำมันตามปั๊มยาวกว่า 1 กิโลเมตร สวัสดีค่ะ ติดตามสถานการณ์การสู้รบในพม่าผ่านทางช่องกันเลยนะคะ ประเด็นแรกที่เราจะไปติดตามเหตุการณ์ในเมืองจังหวัดมันตะเล การต่อสู้ระหว่างกองกำลังฝ่ายตรงข้ามและกองทัพมินอ่องหล่าย มีผู้เสียชีวิตจำนวน 20 กว่าคนและบาดเจ็บสาหัสอีก แหล่งข่าวท้องถิ่นคิดติดมีเดียระบุว่าเหตุการณ์สู้รบกันในพื้นที่เมืองมันตะเลนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงเวลา 5 โมงเย็นของวันที่ 9 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมา ฝ่ายกองกำลังตรงข้ามชาติพันธุ์ที่มีทั้ง TNLA และยังมีแนวร่วมโมก๊ก PLA และยังมีพันธมิตร 222 โจมตีฐานทัพมินอ่องหล่าย 148 ที่ประจำอยู่ในอำเภอ Tabayin ทำให้ฝ่ายทหารมินอ่องหล่ายถูกยิงเสียชีวิตจำนวน 20 กว่าคน สาหัสอีก สงครามนี้เริ่มเปิดปฏิบัติการตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคม เนื่องจากฐานทัพมินอ่องหล่ายมีตั้งแต่ถนนเส้นหลักอย่างโมก๊ก ตะเปกจีน และจังหวัดมันดาเลย์และสามารถยึดค่ายอย่างสำเร็จจนกระทั่งโจมตี 7 ไมล์ฐานทัพมินอ่องหล่ายอีกค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันฐานทัพ 148 ประจำอยู่ในเมืองมันตะเล ตะเปกจีน กองกำลังฝ่ายตรงข้ามบุกถล่มอีก ทำให้มีผู้เสียชีวิตล่าสุดไม่ต่ำกว่า 20 คน และมีการจับกุมได้อีก รวมถึงอาวุธปืนอีกบางส่วน ฝ่ายกองกำลังชาติพันธุ์ยังระบุอีกว่ากองทัพทหารชุดนี้เป็นทหารที่โหดเหี้ยมอีกชุดหนึ่ง ที่ผ่านมาเขาได้จับประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ไม่มีความผิด ไม่ว่าจะเป็นการคุกคามทุกรูปแบบ เช่น การตัดศีรษะ ตัดแขน ตัดขา ข่มขืนชาวบ้าน คุกคามทุกรูปแบบอีกด้วยค่ะ นอกเหนือจากนี้ยังมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอำเภอปะโคกู จังหวัดมะกวย ฝ่ายกองกำลังพิทักษ์ประชาชน บุกโจมตีด่านประจำของทหารพม่า มีผู้เสียชีวิตจำนวน 5 คน และก็บาดเจ็บอีก กองกำลังพิทักษ์ประชาชน ลอบโจมตีกองทัพทหารมินอ่องหล่ายหรือที่เป็นด่านประจำตั้งอยู่ในบริเวณอำเภอปะโคกู จังหวัดมะกวย แหล่งข่าวคิดติดมีเดียระบุว่าเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาใกล้กับเมืองปะโคกู มีด่านประจำของกองทัพมินอ่องหล่าย จึงซุ่มยิงทหารพม่าที่ประจำอยู่ในด่าน เหตุการณ์นี้ทหารพม่าที่ประจำอยู่ในด่านถูกยิงเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า 5 คน และก็บาดเจ็บสาหัสอีก 3 คน ส่วนอาวุธปืนยึดได้ที่เป็นรุ่น AK 1 กระบอก และยังมีลูกกระสุนปืนอีก 1 ชุดค่ะ ทหารพม่าโดนกดดัน โดนถล่มอย่างหนักหลายทิศทาง ทำให้ 123 คนจากกองทัพยกธงขาว แต่กองทัพทางอากาศส่งกำลังเสริมโจมตีทางภาคอากาศอีก สงครามเพิ่งเกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันนี้คือวันที่ 18 สิงหาคม ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้า 45 นาที ฝ่ายพิทักษ์ประชาชน บุกโจมตีฐานทัพมินอ่องหล่ายที่อยู่ในอำเภอ Tabayin ตามแหล่งข่าวยังระบุอีกว่าในเมือง Tabayin นั้นมีทั้งกองทัพมินอ่องหล่ายร่วมกับปิวซอทีปักฐานไว้หลายจุด หลังจากนั้นฝ่ายต่อต้านทหารจึงเป็นฝ่ายปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินอย่างต่อเนื่องหลายชั่วโมง แรงกดดันทำให้ทหารพม่าที่อยู่ในฐานกว่า 123 คน ยอมยกธงขาวหรือยอมแพ้ให้กับกองกำลังฝ่ายตรงข้าม ในขณะที่เกิดเหตุทหารพม่ายังส่งกำลังเสริมเข้ามาทางด้านอำเภอเยอู Tabayin แต่ฝ่ายกองกำลังฝ่ายตรงข้ามสามารถสกัดโจมตีได้ทำให้ 123 คนที่ยกธงขาวอยู่ภายใต้การควบคุมของฝ่าย PDF ค่ะ ตามจำนวนที่ยกธงขาวมีทั้งสมาชิกของปิวซอที 2 คน ส่วนเป็น CDM ที่เป็นราชการนั้นจำนวน 41 คน และยังมีสมาชิกครอบครัวนั้นจำนวน 80 คน ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ภายใต้การดูแลของฝ่ายต่อต้านทหารทั้งหมด สถานการณ์ล่าสุดการโจมตียังไม่นิ่ง เขาบอกว่าในอำเภอ Tabayin ทหารพม่าใช้เครื่องบินกองทัพอากาศรุ่น MI-17 จำนวน 2 ลำ ถล่มในหมู่บ้าน และยังส่งกำลังเสริมลงมาจากฐานทัพอากาศอีกด้วย เหตุสงครามที่รุกรามกว้างขวางไปหลายทิศทางทำให้เศรษฐกิจในพม่านั้นถดถอยอย่างเห็นได้ชัด นี่คือภาพบรรยากาศผู้คนประชาชนที่รอต่อแถวเพื่อเติมน้ำมันนั่นเองค่ะ ผู้คนเข้าแถวเพื่อซื้อน้ำมันค่ะ เหตุเกิดในพื้นที่อำเภอตองจี เนื่องจากปั๊มน้ำมันบางแห่งนั้นถูกปิดทำการเนื่องจากการขาดแคลนซื้อเชื้อเพลิงในเมืองต่างๆในพม่านั้น นอกจากนี้ยังมีการซื้อจำนวนมาก และยังมีการจำกัดบางร้านค้าอย่างเช่นย่างกุ้ง เมืองมันตะเล การจราจรติดขัดที่เกิดขึ้นเนื่องจากการต่อคิวรอรถยาวนาน ในทำนองเดียวกันในเมืองตองจีเนื่องจากความยากลำบากในการซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ชาวบ้านจึงแชร์รูปภาพบน Facebook สื่อโซเชียลมีเดีย ผู้คนจำนวนมากที่ต้องต่อคิวในร้านค้าบางแห่งที่ขายน้ำมัน ชาวบ้านคนหนึ่งบอกกับสื่อสำนักข่าวว่า เหตุนี้เกิดจากเชื้อเพลิงในตองจีนั้นขาดแคลนอย่างมาก ปั๊มน้ำมันบางแห่งได้ถูกปิดลงเนื่องจากไม่สามารถจำหน่ายน้ำมันจากการขาดแคลนได้ ชาวบ้านยังบอกอีกว่าต้องรอคิวตั้งแต่ตี 4ซึ่งระยะแถวที่ยาวกว่า 2 กิโลเมตรหรือ 2 ไมล์นั้นทำให้บางคนที่อยู่ท้ายแถวพอมาถึงคิวตัวเอง น้ำมันก็หมดและร้านค้าก็ปิดไปแล้ว ทั่วประเทศตั้งแต่ปี 2567 วันที่ 27 กรกฎาคมเป็นต้นไป ก็ไม่สามารถซื้อน้ำมันได้มากเท่าที่ต้องการได้อีกต่อไป ร้านน้ำมันบางส่วนที่ปิดกิจการเนื่องจากการขาดแคลนน้ำมันค่ะตามที่บอกไปช่วงแรก การแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศในภายในพม่าก็ถูกควบคุมโดยธนาคารกลาง และยังขายอย่างเป็นทางการในราคาที่กำหนดโดยพวกเขาเท่านั้นอีก อนุญาตให้ซื้อขายได้ ซึ่งปัจจุบันธนาคารกลางทหารพม่าไม่สามารถขายเงินตราต่างประเทศเท่าที่จำเป็นในการซื้อน้ำมันซื้อเชื้อเพลิงในราคาที่กำหนดได้ นอกเหนือจากเงื่อนไขเหล่านี้แล้วว่ากันว่าราคาเงินตราต่างประเทศที่ผู้ประกอบการต้องซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงได้เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ และราคาที่กองทัพอากาศพม่ากำหนดเชื้อเพลิงเพื่อขายต่อนั้นแตกต่างกันอย่างมาก จึงกล่าวได้ว่าการขายต่อมีความยากลำบากอีก อัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้น รวมถึงเงินดอลลาร์ที่พุ่งสูง 6,500 ถึง 7,000 จัตได้ 1 ดอลลาร์ ส่วนเงินตราระหว่างเงินไทยและเงินพม่าก็แตกต่างกันสิ้นเชิงค่ะจากเมื่อก่อน 100,000 จัตเงินพม่าสามารถแลกเงินไทยได้ 1,800 บาท เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แต่ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 100,000 จัตแลกเงินไทยได้จำนวน 600 บาท ซึ่งเป็นเงินตราที่แลกต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวพม่าผ่านช่องของเราพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ